สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน <laughs> เรามาดูลาวพัฒนาอีกสูตรนะคะ มาดูลาวพัฒนากันอีกสูตร สูตร บลบนล่าง ดูกันเลยจ้า ประจำวันที่ ลาวพัฒนา บล ประจำวันที่จันทร์เนาะ จันทร์ที่ 12/8/67 เราจะมาดูสูตรใหม่เอาสูตรใหม่ลองดู เอาย้อนหลังดูอยู่ไหน ตัวนี้ 6 1 1 1 5 0เราจะใช้เลขมันมีน้อยเนาะ <laughs> ใช้เลขเปลืองไม่ได้ได้นี่ ใช้เลขเปลืองไม่ได้ได้นี่ เราจะใช้ หมื่น พัน พันเนาะ พัน ร้อยสองครั้ง 10 หนึ่งครั้ง เอาจอนี่แหละ เอาจอนี่แหละพันหนึ่งครั้ง ร้อยหนึ่งครั้งหน่วยหนึ่งครั้งนี่ จอนี่แหละ ก็คือ1 บวก 2 บวก 5 1 บวก 1 บวก 0 5 6 7 8 8 9 0 1 บวก 1เป็น 2 2 3 4จับคู่กันก็คือ 8 2 8 3 8 4 3 2 3 3 3 4 0 2 0 3 0 4 นี่ตาละ เลขออกไปที่ 02 หลักร้อยของเราก็ใช้ตัวนี้แหละ ใช้ตัวนี้แหละก็คือ20 302 402 เรียบร้อย ข้าถูกคือติงงักเดี๋ยวว่ากูเที่ยง โอ้โหลม <laughs> เฮ้ยขากล้องมันก็ได้ เอาแนวนุ่นไว้ เลขเอาไปที่02 402ลองดูสูตรเลขบนเลย มันจะปัดมาเป็นล่างไหม ลองดูเลขบนสูตรนี้ สูตรเลขบนลองดู ลาวบนเลยบนลาวลาวบน เลขออกไปที่375 375 375 402 402บนเลยทำบนแต่กันล่าง <laughs> ทำบนลองดู เราจะใช้1,000 1 ครั้ง 100 2 ครั้ง 10 1 ครั้ง คู่ประกบก็ใช้100 1 ครั้ง 1,000 1 ครั้ง 100 1 ครั้งบวกหน่วยบวกล่างบวกหน่วย1 ครั้ง ก็คือ5บวก8บวก0 5บวก4บวก2เลขมันน้อยเนาะ <laughs> เอาตัวใดบวกกันมันเบิดแล้ว8บวก5เป็น13 8แล้ว9 10 11 12 13 3 4 5ถ้าจะเอา2ตัวเพราะกลัวมันหลุดเนาะ จะตัดเอา2ตัวอย่างนี้เนี่ย แต่เมื่อวันศุกร์นั้นตัด8ออกไปออกเฉยอะ <laughs> ตัด8ออกไป ถูกตัวตัดออกไปเลย5บวก4เป็น9 9แล้ว10 11 1 2 3จับคู่ก็คือ31 32 35 11 12 13 33เรื่องไม่35เอา1ซะ34ซะ ทีนี้5 5 1 5 2 5 3เลขออกไปที่ตัวนี้เป็นเอาแบบบนเด้บนเด้ บนบนบน 3 1มีแล้ว เราจะเอา3 3 1 4 3 1 5 3 1หลักร้อยเราใช้ภายในนี้เลย เพราะว่ามันเข้าอยู่แล้ว <laughs> ทุกงวดเลยสังเกตดู เลขที่ออกไปก็คือ 3 1 4 3 1เนาะ เราไม่ถนัดเหมือนไทยเท่าไหร่ <laughs> 4 3 1โอ้ย2 งวดแล้วไม่ได้ตังค์ เนี่ยงวดนี้แหละ จะเอาบนล่างเลย ออกไปบนล่างเลย9 ชุด 9 ชุดบนล่าง ลองดูที่เราจะใช้สิมันจะเป็นยังไง คลิปที่เราจะใช้ ตัวที่เราจะออก เลขที่ออกไปก็คือ508นะ508 431ลองบนนะลองสูตรใหม่ของบนเนี่ย <laughs> ทำดูก็คือเข้าแต่จะลงแล้วมันจะเข้าไหม ผิดถูกขออภัยจ้ะ ใช้พันหนึ่งครั้งหลักร้อย2 ครั้งหลักสิบ1 ครั้ง พันหนึ่งครั้งสิบ1 ครั้งหน่วย1 ครั้ง มาเลยก็คือ8 บวก 8 บวก 3 8 บวก 4 บวก 1 8 บวก 8เป็น16 6 บวก 3เป็น9 0 1 0จะติดมาอีกไหม8 บวก 4เป็น12 2 บวก 1เป็น3 8และ9 10 11 12มัก4 5 6อยู่ มัก4 5 6หรือเปลี่ยนตัวเลขไม่เปลี่ยนเลยเอาตัวใดกับตัวนั้นเลยถ้าเปลี่ยนที่ไรผิดทุกที จับคู่ก็คือ93 94 95 03 04 05มันเวียนมาแต่04 05หลายเอามันเหมือนกันนะเนาะ13 14 15ถ้าใครไม่ชอบก็ตัดออกเพราะว่า1มันเป็นดับ ดับทุกหลัก ดับทุกหลัก ถ้าไม่ชอบก็จัดไปถ้าใครมัก หลักร้อยของเราก็เอาเหมือนเดิมนี่แหละเราชอบตัวไหนเราก็จับใส่ตัวนั้น ชอบ39เนาะ40 39 40 <laughs> เอาไปอย่างนี้เลย3 0 4 4 0 4 5 0 4ใครชอบไหมคะกันไว้กันไว้ก็คือ กันตัวเดียวคือ ชอบ39 93เนาะ39 93ดิ มักอยู่93นี้จะเอาอะไรใส่ไหม3 4 5 3 4เอา5ใส่เนาะ593ชอบไหมชอบไหมคะชอบไหม แอดชอบตัวนี้นะคะ ถ้า3ไม่มา5ไม่มา4มาแน่ ตัวนี้404เลย95ก็ชอบอยู่มันจะเป็นบนหรือล่างเท่านั้นแหละ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ ตัวนี้ก็ชอบอยู่593 395หรือ495 93บนนะคะตัวนี้ บนมันจะลงล่างไหม แต่ก็ชอบอีก06 <laughs> คนทำหวยเนาะ03ถ้า03ไม่มาเปลี่ยนเป็น06 06นะ06เอา06ไว้ตรงนี้ ถ้า03ไม่มา06จะมาแทนทันที เลขวันจันทร์มันจะชอบมา6เลย จันทร์มี2มา6มา7แต่7ไม่มีเลย ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะลาวพัฒนาบน คลิปที่แล้วลงไปล่างนี่ลงบน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า